ก็คือเรื่องการหักลดหย่อน หักลดหย่อน เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะเป็นเรื่องสุดท้ายละ ถ้าเรียนเรื่องนี้เสร็จก็จะคำนวณภาษีได้นะคะ การหักลดหย่อนเนี่ยก็จะเป็น เรื่องสุดท้าย ซึ่งแต่ละคนก็จะหักได้ไม่เท่ากัน มันก็แล้วแต่ ว่ามีลูกภรรยาสามีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เอ้ย ไม่ใช่ มีลูกภรรยมีภรรยาสามีหรือว่ามีลูกกี่คน ลดหย่อนเนี่ยก็จะมีหลายกรณีค่ะ กรณีที่เยอะๆหน่อยก็คือกรณีที่เป็นคนธรรมดา หรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี นี่ก็จะเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นห้างหุ้นส่วน หรือว่าเป็นคณะบุคคล หรือว่าเป็นกองมรดกเนี้ย ก็จะลดหย่อนแค่ได้แค่ไม่กี่รายการ ถ้าเป็นคนธรรมดาจะมีลดหย่อนประมาณ สิบสอง รายการ ก็จะเยอะหน่อย ผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีก็เทียบเข้ากับคนธรรมดานั่นเอง เขาก็เลยมีลดหย่อนเท่ากันนะคะ ประมาณ สิบสอง รายการ รายการแรกก็คือเวลาที่เราต้องเสียภาษีเนี่ย เราก็จะเรียกตัวเอง คนที่ยื่นภาษีเนี่ยก็จะเรียกตัวเองว่าผู้มีเงินได้ เพราะฉะนั้นผู้มีเงินได้ก็จะลดหย่อนตัวเองได้ปีละ หกหมื่น อันนี้ก็ไม่ต้องมีหลักฐานอะไรเลยค่ะ อย่างเช่นครูเป็นผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเพราะครูมีเงินเดือน ครูก็เอาเงินเดือนหักค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินแสนหนึ่ง แล้วครูก็หักลดหย่อนตัวเองได้ หกหมื่น ค่ะ แล้วก็จะไปดูรายการตัดไปว่า เอ้ย แต่งงานยังมีลูกหรือยังเนี่ยก็เป็นหัวข้อถัดไป แต่ว่าผู้มีเงินได้เองก็จะลดหย่อนตัวเองได้ หกหมื่น และ หกหมื่น ที่เราลดหย่อนได้เนี่ย ผู้มีเงินได้จะอยู่ในไทยหรือไม่อยู่ในไทยก็ตามอ่ะ ถ้าเกิดเขาต้องเสียภาษีให้ประเทศไทย เขาก็จะหักลดหย่อนได้ หกหมื่น เลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าผู้มีเงินได้จะอยู่ในประเทศไทย หรือว่าอยู่นอกประเทศไทยก็ ลดหย่อนได้ คราวนี้ถัดไปถ้าผู้มีเงินได้มีคู่สมรส ผู้มีเงินได้เป็นผู้ชายก็จะมีภรรยา ถ้าเกิดภาษากฎหมายก็จะเป็นภาษาเก่าหน่อยเขาก็จะเรียกว่าภริยา ถ้าผู้มีเงินได้เป็นผู้หญิงอ่ะเขาก็จะมีสามี ตามกฎหมายไทยเนี่ยก็ต้องจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ สามีหรือภรรยาของผู้มีเงินได้เนี่ย ถ้าเกิดเขาอ่ะไม่มีเงินได้นะ หรือว่ามีแต่ว่าไม่ได้แยกยื่นภาษีค่ะ ก็คือถ้าคู่สมรสไม่มีเงินได้อ่ะ ผู้มีเงินได้ก็จะหักลดหย่อนคู่สมรสได้อีก หกหมื่น ก็คือต้องเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกัน เพราะกฎหมายไทยณปัจจุบันคือต้องจดทะเบียนสมรสกัน แต่ว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่เต็มปีก็ได้นะคะ อย่างเช่นมาจดทะเบียนระหว่างปี หรือว่าคู่สมรสตายระหว่างปีในปีแรกที่เขาเสียชีวิตอ่ะ ก็ถือเสมือนถึงว่าเขามีชีวิตอยู่เต็มปีเหมือนกัน ก็ลดหย่อนได้เต็มจำนวน หกหมื่น ไม่ต้องมาบอกว่าตายระหว่างปีก็เลยได้ครึ่งเดียว อันนี้ไม่ต้อง ก็ได้ หกหมื่น เลย สมรสไม่เต็มปีเพราะว่าจดทะเบียนระหว่างปีอย่างเงี้ยก็ได้เต็มจำนวนเลยเหมือนกัน แต่ว่าสามีหรือภรรยาต้องไม่มีเงินได้พึงประเมินนะคะ หรือว่าถ้ามีก็รวมคำนวณภาษีไม่ได้แยกภาษีกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดหย่อน ลดหย่อนคู่สมรสได้ หกหมื่น แต่ว่า มีข้อประเด็นอยู่ที่ว่าผู้มีเงินได้อะถ้าผู้มีเงินได้ไม่อยู่ในประเทศไทยอะ จะลดหย่อนคู่สมรสได้ก็ต่อเมื่อคู่สมรสต้องอยู่ในประเทศไทยเท่านั้น ถ้าเกิดผู้มีเงินได้ไม่อยู่ในไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดผู้มีเงินได้อยู่ในไทย คู่สมรสจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้หักได้ทั้งนั้น บุตรก็เช่นเดียวกันนะคะ บุตรก็เช่นเดียวกัน ดูที่ผู้มีเงินได้ค่ะ เรื่องถัดไปเป็นเรื่องของบุตรบุตร บุตรเนี่ยก็เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้มีเงินได้ หรือว่าบุตรชอบด้วยกฎหมายของสามีหรือภรรยาของผู้มีเงินได้ ก็จะหักลดหย่อนได้คนละ สามหมื่น ปัจจุบันเนี่ยไม่จำกัดจำนวนคนเพราะว่าอยู่ในช่วงของการส่งเสริมเพิ่มประชากรค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่จำกัดจำนวนคน ถ้ากฎหมายก่อนปีหกหนึ่งก็จะได้ไม่เกินสามคน เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ จำกัดจำนวนให้ประชากรไม่ต้องเยอะไม่ต้องล้นประเทศ แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องเพิ่มจำนวนประชากรก็เลยแก้กฎหมายเป็นไม่จำกัดจำนวนคนนะคะ ก็คือบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้มีเงินได้ หรือว่าบุตรชอบด้วยกฎหมายของสามีภรรยาของผู้มีเงินได้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่บุตรผู้มีเงินได้ก็ได้ค่ะ ก็จะลดหย่อนได้ สามหมื่น เลย แต่ถ้าเกิดเป็นบุตรบุญธรรม อันนี้มันมีสองกลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็เป็นบุตรเลยจริงๆ แต่ถ้าเกิด กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ทำให้คนเพิ่มขึ้น กลุ่มแรกเนี่ยมันเพิ่มจำนวนประชากร เพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำกัดจำนวนคน แต่บุตรบุญธรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือเขาเกิดไว้อยู่แล้วอะ แต่ว่าก็โอนมาเป็นบุตรของบุตรบุญธรรมของอีกคนนึงเนี่ย ก็จะหักลดหย่อนได้กรณีที่เรามีบุตร กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มเนี้ย ถ้ามีและรวมกับบุตรบุญธรรมด้วยก็ต้องไม่เกินสามคน หมายความว่ารวมบุตรทั้งหมดเลย ถ้ามีบุตรกลุ่มที่หนึ่งอย่างเดียวอ่ะ ก็ไม่จำกัดจำนวนคน แต่ถ้าเกิดมีทั้งบุตรแล้วก็บุตรบุญธรรมอ่ะ มันต้องรวมกันแล้วไม่เกินสามคนเท่านั้น และการหักลดหย่อนบุตรก็จะมีเกณฑ์ก็คือต้องเป็นผู้เยาว์ คำว่าผู้เยาว์ก็คืออายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบ ปีก็ยังเรียนไม่จบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าถ้าอายุเกิน ยี่สิบ แต่ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ก็ต้องศึกษาอยู่ระดับอุดมศึกษาด้วย เพราะฉะนั้นเกณฑ์ก็จะเป็นอันที่มันเป็นคู่กันก็คือ ถ้าอายุเกิน ยี่สิบ ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า และยังเรียนอยู่อุดมศึกษา อุดมศึกษาก็ ถึงปริญญาเอกค่ะ หรือถ้าเกิดไม่จำกัดอายุกรณีที่เป็นศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือว่าศาลสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ อันนี้พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องจำกัดอายุค่ะ เพราะว่าศาลสั่งให้เป็นคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ก็จะลดหย่อนได้ แล้วก็บุตรเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ บุคคลธรรมดาถ้ามีรายได้มันไม่จำกัดอายุเชื้อชาติสัญชาติ เพราะฉะนั้นถ้าบุตรเนี่ยมีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีนั้นเกิน สามหมื่น เนี่ย บุตรเขาก็ต้องแยกยื่นของเขาเอง แต่ถ้าเกิดมีไม่เกิน สามหมื่น อ่ะไม่เป็นไร พ่อแม่ก็จะลดหย่อนบุตรได้ แล้วก็อย่าลืมว่าบุตรอ่ะถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะอ่ะ ให้ถือว่าเงินปันผลนะเป็นของพ่อหรือแม่ที่ใช้สิทธิ์เลี้ยงดู บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย ถ้ามีเงินปันผลก็ถือว่าเงินปันผลเป็นของพ่อหรือแม่ เพราะฉะนั้นก็จะลดหย่อนบุตรได้ถือเสมือนหนึ่งว่าบุตรคนนี้ไม่มีรายได้ แล้วการหักลดหย่อนบุตรเนี่ยก็หักได้ตลอดปีอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะบรรลุนิติภาวะระหว่างปี อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าปีนั้นก็หักได้เต็มปีอะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นบุตรบุญธรรมก็อยู่ได้ที่เดียวนะคะ ก็เป็นบุตรบุญธรรมของใครก็คนนั้นก็จะหักลดหย่อนได้ พ่อแม่เดิมก็หักไม่ได้แล้ว เรื่องถัดไปนะคะ ถัดไปก็จะเป็นลดหย่อนประกันชีวิต ลดหย่อนประกันชีวิตเนี่ยก็เฉพาะของผู้มีเงินได้กับสามีหรือภรรยานะคะ ลดหย่อนประกันชีวิตเนี่ยมันจะไม่รวมลดหย่อนบุตรประกันชีวิตบุตรนะคะ ไม่รวมประกันชีวิตของบุตรนะคะ การประกันชีวิตเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่า ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน ส่วนที่เกิน หนึ่งแสน แต่ไม่เกิน เก้าหมื่น ได้รับยกเว้นภาษี หมายความว่าก็ลดหย่อนตามที่จ่ายจริง แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น ในส่วนนี้ก็จะหักได้ หนึ่งหมื่น หมายความว่าถ้าจ่ายเบี้ยประกัน สมมติว่าปีนี้ครูจ่ายเบี้ยประกันชีวิต เบี้ยประกันชีวิตครูจ่ายไป แปดพัน ครูก็ได้ตามจริง แปดพัน ถ้าครูจ่าย หมื่นสองพัน ล่ะ ปัจจุบันนี้เบี้ยประกันชีวิตก็จะเกินอยู่แล้ว ประกันชีวิตเนี่ยมีกฎหมายอยู่สองส่วน คือส่วนลดหย่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน เก้าหมื่น ก็จะเป็นเงินที่ได้รับยกเว้น ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน เก้าหมื่น ก็จะได้รับยกเว้น เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้ก็ เก้าหมื่น ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน เก้าหมื่น ก็ได้รับยกเว้นอีก เพราะฉะนั้นเบี้ยประกันทั้งหมดอ่ะก็จะลดหย่อนแล้วก็ยกเว้นได้ทั้งหมดเลย ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน นะคะ หนึ่งหมื่น บาทแรกเรียกว่าลดหย่อน เก้าหมื่น ถัดไปจะเรียกว่าเงินที่ได้รับยกเว้น เพราะฉะนั้นก็จะรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งแสน บาท ถ้าเกิดเราจ่ายประกันชีวิต ประกันชีวิตเนี่ยของผู้มีเงินได้นะคะ แสนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นของคู่สมรสอ่ะ ถ้าเป็นของคู่สมรสที่ไม่มีเงินก็ได้เฉพาะเงินลดหย่อน ถ้าเป็นของคู่สมรสนะคะ ถ้าเป็นของผู้มีเงินได้เองได้ทั้งเงินลดหย่อนกับเงินที่ได้รับยกเว้น รวมกันก็เป็นแสนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติของภรรยาหรือสามีก็จะได้แค่ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแรกเท่านั้น แล้วก็ประกันชีวิตเนี่ยก็ต้องความเป็นสามีภรรยาต้องมีอยู่ตลอดปีภาษี แล้วมีเงื่อนไขว่าประกันชีวิตต้องกรมธรรม์เกิน สิบ ปี ทำกับบริษัทที่รับประกันในราชอาณาจักร นี่ก็จำเงื่อนไขไว้ดีๆนะคะ แล้วก็เริ่มปี หกหนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ประกันตอนนี้มันก็จะมีประกันชีวิตพ่วงประกันสุขภาพไปด้วย มันก็จะพ่วงประกันสุขภาพได้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้เงินที่ค้างไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่มันอยู่ลดหย่อนด้วย หรือยกเว้นด้วย อ่ะ เมื่อกี้เงินเบี้ยประกันก็อยู่ลดหย่อนกับยกเว้นนะคะ เงินที่สะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อันนี้ดูคำดีนะคะ สะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อันนี้เป็นเงินสวัสดิการอย่างหนึ่ง ถ้าเราอยู่บริษัทใหญ่ๆเนี่ย เขาก็อยากให้เราเกษียณแล้วมีเงินก้อนไปใช้จ่ายตอนเกษียณ เขาก็จะต้องหักเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้ทุกเดือนก่อน พอหนูเกษียณหนูก็จะได้เงิน ส่วนที่หนูสะสมเนี่ย นายจ้างก็จะจ่ายให้ในจำนวนเท่ากันไปสะสมด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่ง ก็มีสำหรับบริษัทใหญ่หน่อย เงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย ก็คล้ายๆเงินบำเหน็จของข้าราชการนะคะ ก็คือพอเกษียณเราก็จะได้เงินก้อน เพราะฉะนั้นเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย เขาก็จะมีกฎหมายกำหนด คราวนี้บางทีอาจจะไม่พอก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางทีเขาให้หัก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่พอกินอ่ะ ก็เลยไปซื้อเพิ่มก็ได้ อันนี้ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ แอล ที เอฟ หมดอายุไปละ เลิกใช้ละ ครูอาจจะไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ธนาคารแทนก็ได้ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ อันนี้ก็คือสำรองเลี้ยงชีพอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราซื้อเองใน ในเกี่ยวกับกองทุนรวม แล้วก็ไปซื้อที่ธนาคารที่เขาขายหลักทรัพย์ให้เรา ทีนี้เงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมันก็จะมีเงินสองส่วนก็คือ ส่วนแรกเนี่ย หนึ่งหมื่น เป็นเงินลดหย่อน ลดหย่อนตามที่จ่ายจริง บอกว่าลดหย่อนตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น สำรองเลี้ยงชีพในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้ารวมกันเป็นหนึ่งปีอ่ะ สมมติว่าครูจ่ายสำรองเลี้ยงชีพทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน ปีหนึ่งได้ แปดพัน ครูก็จะลดหย่อนได้ แปดพัน แต่ถ้าเกิดครูจ่ายสำรองเลี้ยงชีพปีหนึ่งจ่ายไปแสนห้า มันเกินหมื่นหนึ่งทำยังไง เขาก็จะมีประกาศเงินที่ได้รับยกเว้นอีก แล้วก็ประกาศลดหย่อนไปหมื่นหนึ่ง แล้วก็จะมีเงินได้รับยกเว้น เงินได้ที่ได้รับการยกเว้นอีก ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน สี่แสนเก้า ได้รับการยกเว้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูจ่ายไปแสนห้าเนี่ย ครูก็ได้หมดเต็มจำนวนเลยแสนห้า เพราะว่า หนึ่งหมื่น เป็นเงินลดหย่อน และอีกแสนสี่ก็เป็นเงินที่ได้รับการยกเว้น เพราะว่ารวมทั้งหมดทั้งทั้งปีเนี่ย ก็จะหักได้ทั้งหมดตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน ห้าแสน มันแบ่งเป็นเงินสองส่วนก็คือเงินลดหย่อนกับเงินที่ได้รับการยกเว้น มันประกาศกฎหมายคนละครั้งกันนะคะ มันห่างกันเวลาระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นมันก็แก้กฎหมายไม่ได้หรอก มันก็เลยต้องประกาศเพิ่มเติมเป็นเงินคนละส่วนกัน แล้วก็ถ้าเป็นเงินพวกถ้าเป็นข้าราชการเนี่ย เราก็จะจ่ายเงินเข้ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ อันนี้ก็ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าแสน ถ้าเป็นครูโรงเรียนเอกชนก็ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนครูเอกชนไปสะสมไว้เหมือนกัน ก็ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน ห้าแสน อันนี้ก็เหมือนกัน เรื่องถัดไป อันนี้ก็ไปพูดถึงการซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ซื้อที่อยู่อาศัยบ้าง ถ้าเกิดเราจำนองบ้านแล้วกู้เงิน เราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นกฎหมายของรัฐบาลเขาก็จะมีการช่วยเหลือก็คือดอกเบี้ยเงินกู้ยืมที่เราจ่ายเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยอะค่ะ ซื้อซื้อเช่าซื้อ แล้วเราต้องผ่อนกับธนาคารอย่างเงี้ย เฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จะลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน เก้าหมื่น ก็จะเป็นเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นอีก เพราะฉะนั้นทั้งปีอ่ะหนูก็จะหักได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินแสนหนึ่งสำหรับดอกเบี้ยเงินกู้ยืมเพื่อเช่าซื้อที่อยู่อาศัย อ่ะอีกอันนึง อันนี้เนี่ยทุกคนที่ทำเอกชนแล้วมีลูกจ้างเกินหนึ่งคนน่ะ บริษัทเขาต้องเข้ากองทุนประกันสังคมหมดเลย อันนี้ก็เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลค่ะ เรียกว่าเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ถ้าเกิดเราทำราชการเนี่ยเราจะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ก็จะไม่ได้เข้าประกันสังคม ถ้าเกิดทำเอกชนเนี่ยเขาก็จะเข้าประกันสังคมค่ะ เงินสมทบอ่ะใช้ชื่อว่าเงินสมทบเพราะว่าเขาก็จะหักจากลูกจ้าง นายจ้างก็จะจ่ายให้เท่ากัน และรัฐบาลก็จะจ่ายให้เท่ากัน ก็เลยเป็นเงินที่ไปสมทบกันรวมกันสามฝ่าย ก็เรียกว่าเงินสมทบกองทุนประกันสังคมอันนี้เพื่อการรักษาพยาบาล ปัจจุบันประกันสังคมเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดือนหนึ่งขอโทษ แต่ว่าปีหนึ่งอ่ะไม่เกิน เก้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหักลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน เก้าพัน อันนี้กำลังจะเปลี่ยนนะ แต่แต่ว่าโดนโควิดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยติดตามข่าวเนอะว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นปีละเท่าไหร่ ตอนนี้สูงสุดไม่เกินปีละ เก้าพัน ของใหม่ที่กำลังจะประกาศใช้มันจะเป็นขั้นๆ แล้วแต่ขั้นของเงินเดือนนะคะ ก็ เก้าพัน หมื่นสอง หมื่นสี่ หมื่นห้า อันนี้ก็จะกำลังจะเปลี่ยน เดี๋ยวก็ค่อยติดตามประกาศอีกทีนึง ก็โดนโควิดไปก่อน ก็เลยชะลอเรื่องนี้ไปนะคะ แล้วก็ประกันสังคมอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอาชีพเราจะประกันสังคมแบบจ่ายประกันตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามีหรือภรรยาถ้าเกิดมีการจ่ายสมทบประกันสังคมก็หักได้ตามที่จ่ายจริงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า คำนวณภาษีครึ่งปีเนี่ยจะลดหย่อนประกันสังคมไม่ได้สำหรับสามีภรรยานะคะ ข้อแปด ค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาของผู้มีเงินได้ รวมถึงบิดามารดาของสามีหรือภรรยาของผู้มีเงินได้ ก็ได้คนละ สามหมื่น หมายความว่าบิดามารดาเนี่ยก็ต้องอายุเกิน หกสิบ แล้วก็มีรายได้หรือว่าไม่มีรายได้ ไม่ มีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น นะคะ หรือว่าไม่มีรายได้เลยก็ได้ สังเกตว่าได้กี่คนคะ บิดาของผู้มีเงินได้ มารดาของผู้มีเงินได้ ถ้าสามีภรรยาไม่มีเงิน ก็หักบิดาของผู้บิดาของสามีหรือภรรยาที่ไม่มีเงินได้ด้วย หรือว่ามารดาของสามีหรือภรรยาที่ไม่มีเงินได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า คู่สมรสเราไม่มีเงินได้พึงประเมิน เราก็เลี้ยงดูบิดามารดาตัวเองกับบิดามารดาของเขาได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะรวมไปทั้งหมดสี่คนได้เลย ก็คนละ สามหมื่น แต่ บิดามารดาเนี่ยถ้าเขามีลูกหลายคนก็ต้องจัดสรรกันดีๆนะคะ บิดามารดามารดาเนี่ยก็ต้อง เลือกเอาอะค่ะว่าลูกคนไหนจะลดหย่อนบิดามารดา เอาคนนี้ลดหย่อนพ่อคนนี้ลดหย่อนแม่เนี่ยก็แบ่งสรรกันไปได้ค่ะ พอเปลี่ยนปีก็แบ่งกันใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าห้ามแบ่งพ่อแม่คนละครึ่งคนเนี่ยไม่ได้ ก็จะแบ่งกันว่าพ่ออ่ะพี่ลดหย่อน แม่อ่ะน้องลดหย่อนอย่างเงี้ยค่ะ สิทธิการลดหย่อนเนี่ยก็ให้ลูกคนไหนก็ได้ บิดามารดาก็เซ็นหนังสือรับรองสิทธิแค่นั้นเอง แล้วก็ต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดเรามีการซื้อประกัน แต่นี้เป็นประกันสุขภาพนะคะ ประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพของบิดามารดาของตนเอง หรือว่าบิดามารดาของสามีหรือภรรยาก็ได้ ประกันสุขภาพเนี่ยมันก็ไม่กี่บาทนะคะ เป็นหลักพันเฉยๆ เพราะฉะนั้นรวมกันทุกคนอ่ะไม่เกิน หมื่นห้าพัน ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน หมื่นห้าพัน อ่าแล้วก็ถ้าเราอุปการะเลี้ยงดูคนพิการหรือว่าคนทุพพลภาพเนี่ยเราก็จะลดหย่อนได้ หกหมื่น ค่ะคนพิการเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นบุตรอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นสามีภรรยาก็ได้ ก็คนพิการหรือว่าคนทุพพลภาพก็จะมีศาลสั่งหรือไม่ก็จะมีบัตรประจำตัวคนพิการก็จะเลี้ยงดูได้ปีละ หกหมื่น นะคะ อ่ะส่วนอันนี้ก็ดูไว้เผื่ออนาคตค่ะใครแต่งงานเขาส่งเสริมให้มีลูกเพราะฉะนั้นค่าฝากครรภ์กับคลอดบุตรเนี่ยก็เวลาฝากครรภ์ก็ต้องจ่ายค่าหมอเวลาคลอดบุตรก็ต้องจ่ายค่าโรงพยาบาลใช่ไหมคะก็ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หกหมื่น แต่อันนี้ไม่ใช่ต่อปีนะต่อการตั้งครรภ์หนึ่งครั้งเพราะว่าเวลาตั้งครรภ์มันก็จะข้ามปีภาษีไปใช่ไหมคะก็ค่อยๆเบิกค่อยๆเบิกค่าฝากครรภ์แต่ละครั้งแล้วก็เบิกค่าคลอดบุตรทั้งหมดรวมกันอ่ะทั้งท้องเนี่ยก็ไม่เกิน หกหมื่น บาทแต่ว่าบางทีมันอาจจะข้ามปีไงเพราะมันบังคับให้ท้องต้นปีแล้วคลอดภายในปีนั้นอะไรเงี้ยมันมันบังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย หกหมื่น บาทคือตลอดการตั้งครรภ์ในแต่ละครั้ง ก็จะข้ามปีภาษีได้นะคะ แล้วก็บริจาคก็จะเอาขอโทษแล้วก็ลดหย่อนก็จะมีอยู่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรามีการบริจาคก็จะลดหย่อนได้ถ้ามีเงินเหลือหมายความว่าต้องหักอื่นๆทั้งหมดก่อนนะค่อยมาหักบริจาค การบริจาคเนี่ยปัจจุบันก็อันนี้เขียนเพิ่มไปลูกสีแดงคือ ตั้งแต่ปีที่แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือบริจาคสนับสนุนสถานพยาบาล แต่ก่อนเนี่ยมีสนับสนุนการศึกษาอย่างเดียว ตอนนี้มีสนับสนุนสถานพยาบาลด้วยก็คือเวลาบริจาคก็จะหักได้สองเท่าอย่างเช่นบริจาคร้อยหนึ่งก็จะหักได้สองร้อย ส่วนบริจาคอื่นๆเนี่ยก็จะใช้เงื่อนไขเดิมก็คือบริจาคองค์กรการกุศลที่ประกาศองค์กรการกุศลรัฐบาลประกาศองค์กรการกุศลบริจาคโรงเรียนทำบุญที่วัดอะไรเงี้ยได้ตามที่จ่ายจริงเลยค่ะก็ในการบริจาคต่างๆเนี่ยองค์กรการกุศลองค์กรสาธารณกุศลเนี่ยก็หมายถึงสถานพยาบาลของราชการหรือว่าสถานศึกษาที่สถานศึกษาจะได้ทั้งราชการและเอกชน หรือว่าไปทำบุญที่วัด แต่ไม่รวมวัดต่างประเทศนะคะและวัดวาอารามเนี่ยคือวัดทุกศาสนาเลยเดี๋ยวนี้เวลาที่ไปทำบุญที่วัดก็จะบริจาคผ่าน e-donation บริจาคโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า e-donation ก็เป็นระบบเลยอ่ะก็เป็น คิว อาร์ code สแกนเลยแล้วหนูก็จะมีหลักฐานการบริจาคเข้าระบบไว้เลยอ่ะเวลาที่หนูยื่นภาษีก็ไม่ต้องไปหาหลักฐานเพิ่มละเพราะว่าหนูก็จะมีรายละเอียดอยู่แล้วว่าบริจาคไปเท่าไหร่บ้างก็แค่คำนวณภาษีแค่นั้นเองเดี๋ยวนี้ก็จะง่าย แล้วก็องค์กรการกุศลก็จะมีประกาศจากกระทรวงนะคะว่าองค์กรไหนที่ถือว่าเป็นองค์กรการกุศลบ้างก็ไปดูรายชื่อในเว็บไซต์ได้ แต่ว่าบริจาคเนี่ยจะต้องบริจาคเป็นเงินนะคะ คนธรรมดาก็ต้องบริจาคเป็นเงินสด เงินฝากธนาคารก็ได้ค่ะ คือต้องบริจาคเป็นเงินเท่านั้น จะบริจาคทรัพย์สินไม่ได้ แล้วก็ใบเสร็จเวลาที่บริจาคเขาจะมีระบุชื่อผู้บริจาคใช่ไหมคะ บางทีบริจาคร่วมกันเขาจะระบุระบุชื่อทุกคนเลย ใครจะเอาไปหักลดหย่อนก็เฉลี่ยตามจริงนะคะ เฉลี่ยเท่ากันนะคะ บริจาคเฉลี่ยเท่ากัน ในใบเสร็จมีห้าคน ก็คนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หารห้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ใบเสร็จระบุปีภาษีไหนก็หักลดหย่อนปีภาษีนั้นนะคะ จะข้ามปีแล้วลืมอะไรเงี้ยไม่ได้ แล้วก็สามีหรือภรรยาที่ไม่มีเงินก็จะหักลดหย่อนบริจาคไม่ได้ เฉพาะคนที่มีรายได้ถึงจะลดหย่อนบริจาคได้เท่านั้น ลดหย่อนก็มี สิบสอง ข้อนี้จำให้แม่นยำเนาะ จะได้คำนวณภาษีได้แล้วก็จะได้สอบได้ ซึ่งลดหย่อนเนี่ยก็ อันนี้ครูพูดไปแล้วนะ ถ้าเราเป็นลดหย่อนของกองมรดกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นกองมรดกเนี่ยมันก็จะไม่มีสามีภรรยาลูกอะไรเงี้ย กองมรดกก็จะลดหย่อนได้เฉพาะกองมรดกเรียกว่าผู้มีเงินได้เองได้แค่หกหมื่นก็คือกองมรดกเนี่ยก็ได้หกหมื่นไม่มีภรรยาสามีนะ กองมรดกไม่มีบริจาคอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคล ก็ได้หกหมื่นตามผู้มีเงินได้ที่อยู่ในไทย แต่รวมกันก็ไม่เกินแสนสองก็หมายความว่าหุ้นกันกี่คนก็รวมกันไม่เกินแสนสองเฉพาะคนที่อยู่ในไทย ทีนี้เวลาคำนวณภาษีบุคคลธรรมดา การคำนวณภาษีของคนธรรมดาเนี่ยก็จะมีภาษีสิ้นปีกับภาษีครึ่งปีค่ะ เราก็จะคำนวณเดี๋ยวนี้เราดูคร่าวๆก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทบทวนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยคำนวณ ในการคำนวณเนี่ยเราก็จะคำนวณภาษีมีอยู่สองวิธีก่อนค่ะ วิธีที่หนึ่งเงินได้แปดประเภทหักค่าใช้จ่าย เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทบทวนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรียนแล้วไม่รู้เรื่อง แล้วคราวหน้าก็ยังออนไลน์ด้วยอ่ะ ก็กลัวว่าออนไลน์ไปสิบนาทีก็จะหลับ อันนี้ครูไม่ได้บังคับให้เปิดกล้อง แต่ละคนก็จะไม่มีใครเปิดเลยนะคะก็ลองดูอย่าหลับ แล้วก็วันนี้เรียนเพิ่มเรื่องลดหย่อนใช่ไหมคะ ลดหย่อนที่มีสิบสองรายการ แล้วเราก็จะได้เงินได้สุทธิ ไอ้ตัวเนี้ยเราก็จะไปคำนวณภาษีลูก ก็จะได้ภาษีตามวิธีที่หนึ่งมาแล้วพักไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะคำนวณภาษีตามวิธี อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเรียนคราวหน้าเนาะ อันนี้ไปดูมานะ เดี๋ยวจะเรียนคราวหน้า คราวหน้าคำนวณ เตรียมเครื่องคิดเลขไว้ใกล้ๆตัวด้วย แล้วเราก็จะมาคำนวณวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ยก็จะคำนวณแบบอัตราคงที่กฎหมายกำหนดเลยสำหรับเงิน สองถึงแปด เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการคราวหน้าไง เสร็จแล้วอ่ะเราค่อยสรุปเลือกวิธีที่มันมากที่สุดระหว่างหนึ่งกับสอง วิธีไหนมากที่สุดก็เลือกวิธีนั้นเป็นขั้นที่สาม เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณภาษีก็จะมีสามขั้นไม่ว่าจะเป็นภาษีครึ่งปีหรือภาษีสิ้นปีก็ตาม วันนี้วันนี้เราก็จะเรียนครบ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนยังตื่นอยู่หรือเปล่า และคราวหน้าเราก็จะเรียนคำนวณใช่ไหมคะ ซึ่งอย่าลืมนะคะ คราวหน้าเนี่ยก็ นอกจากเรียนคำนวณแล้วเนี่ย เรามีควิซสิบข้อด้วย ส่วนใครติดเรียนวิชาอื่นก็ต้องส่งเมลมาแจ้งครูแล้วครูจะได้นัดวันสอบควิสนะคะ ในต้นคาบนะคะควิสสิบข้อก็ไปซ้อมใช้คลาสรูมให้มันคล่องๆ วันนี้ยังไม่มีการบ้านคราวหน้าจะมีการบ้านแล้วก็มีทำแบบฝึกหัดระหว่างทางด้วย